หมู่บ้าน ที่โยมอยู่เนี่ย จะกินเจ จะมีโรงเจ จะกินเจกันทั้งหมู่บ้านนะคะ ตั้งแต่สมัยเด็กๆแม่ก็ เคยใช้ให้ไป ไหว้เจ้าด้วย ให้ไปคนเดียวอะค่ะ ก็ทางหมู่บ้านทางนี้ก็จะเป็นทางเทวนิยมนะคะ จะมีการไปไหว้เจ้า แล้วก็จะมี ช่วง ชิวเอกชิวซาชิวรักชิวเก้าก็หมายถึงว่าวันที่1ที่3ที่6ที่9เป็นวันที่สำคัญจะมีการจัดพิธี ไหว้เจ้าแล้วก็เดินธูปอย่างเงี้ยค่ะ
เจ้า
ค่ะแล้วก็
เกาองเจเกาองเจ
ค่ะก็โยมก็ จากซึมซับจากตรงนี้มาก็จะเป็น ประเพณีนิยมของทางหมู่บ้านคือจะกินกันทั้งหมู่บ้านทีนี้แล้วมาถึงตอนที่รุ่นหลังนี่ก็ ลูกเขาก็ทำตามค่ะเขาก็มีการ กินเจอย่างที่แม่ทำเนี่ยค่ะก็แล้วก็เขาก็จะมีการ บางโอกาสที่เข้าไปจะไปค้างที่โรงเจได้อย่างเงี้ยไปช่วยโรงเจได้ก็เป็นเขาก็ไปแล้วก็เขาก็ถือศีลแล้วก็ธรรมดาเขาจะกินเหล้านะคะแล้วเขาก็มากินไม่กินเหล้า ก็บางวันถ้าเขา ไม่สะดวกเขาก็จะไปแค่แบบมีการเดินธูปนะคะตอนกลางคืนจะมีการทำพิธีเดินธูป เขาก็จะไป เดินธูปแล้วก็ ค้างได้เขาก็ค้างไม่ค้างไม่ได้เขาก็กลับบ้าน แล้วก็ จะมีการไปไหว้เจ้ากันอะไรเสร็จแล้วก็จะมีกิน ข้าวต้มอะไรกันเงี้ยเสร็จค่ะกลับบ้านแล้วก็เราก็มองดูสีหน้าเขาตรงช่วงที่ว่ากินเจเนี่ยมองหน้าตาเขาก็รู้สึกว่าผ่องใสอะค่ะ ก็จะแชร์สภาวะ
อืม
ประมาณนี้ค่ะสาธุ
อ่า สาธุกินตามประเพณี
Aryavalokitiswaram Bodhisattva Gambhira Prajna Paramita.